สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของเราจะมาแนะนำสมาชิกนะคะ สมาชิกจะประกอบไปด้วย 1. ดิฉัน นางสาวจีระนันท์ พัดศรี รหัสนิสิต032 ค่ะ
ดิฉันนางสาวทิพยา ขุนสนิท รหัสนิสิต037
ครับผมนายปฏิภาณ เกษมสุขสำราญรหัสนิสิต041ครับ
ดิฉันนางสาวศุภลักษณ์ กันธิยา รหัสนิสิต054ค่ะ
ผมนายเศรษฐบุตร เจียเปีย รหัสนิสิต055ครับ
วันนี้เราจะมาพูดอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองนะคะ 1 เลยค่ะ ชุดทดลองการควบคุมมอเตอร์กระแสตรงค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ Prototype Shield V5 ค่ะ terminal ต่อสายไฟค่ะ Arduino Uno R3 ค่ะ Arduino Proto Shield Mini Prototype Shield ค่ะ Mini Mainboard ค่ะ ลิเธียมแบตเตอรี่ 18650 ค่ะ Drill Motor Driver TB6612FNG ค่ะ รางถ่าน 18650 ต่อแบบอนุกรมค่ะ และที่ชาร์จแบตเตอรี่ 18650 ค่ะ สาย jumper ค่ะ
ในส่วนแรกของระบบนะคะ เราเริ่มจากการอ่านสัญญาณ pulse จาก encoder ซึ่ง pulse พวกนี้ยังไม่ใช่ความเร็วทันทีค่ะ เราเลยนำสัญญาณนี้เข้าไปในบล็อก integrate เพื่อหาตำแหน่งเชิงมุมก่อน จากนั้นจึงใช้บล็อก derivative คำนวณย้อนกลับให้เป็นความเร็วเชิงมุมในหน่วย radian per sec ค่ะ ต่อมานะคะ ค่าที่ได้เนี่ยจะถูกแปลงเป็น RPM ผ่านชุด gain หลายตัว เช่น 1 ส่วน gear ratio ใช้ชดเชยอัตราทดเกียร์ให้ความเร็วถูกต้อง 1 ส่วน sampling time แปลงจำนวน pulse ต่อรอบการสุ่มให้เป็น pulse ต่อวินาที และคูณ 60 ใช้แปลงหน่วยจากวินาทีเป็นนาทีค่ะ ทำให้เราเนี่ยสามารถแปลงจาก radian per sec ให้กลายเป็น RPM ได้ค่ะ หลังจากผ่านกระบวนการนี้นะคะ เราจะได้ความเร็วรอบของมอเตอร์ในหน่วย RPM แต่ยังมี noise อยู่ค่อนข้างมาก จึงต้องส่งให้ low pass filter จัดการต่อค่ะ
Low Pass Filter นะคะ ที่เราใช้เป็นตัวกรองความถี่ต่ำลำดับที่ 1 จุดประสงค์คือเพื่อลด noise จาก encoder ซึ่งมีลักษณะเป็นสัญญาณกระตุกโดยเฉพาะช่วงมอเตอร์เริ่มหมุน หลักการของตัวกรองคือ ปล่อยให้สัญญาณความถี่ต่ำซึ่งเป็นค่าความเร็วจริงของมอเตอร์ผ่านได้ และลดสัญญาณความถี่สูงที่เกิดจาก noise ออกค่ะ จากผลการทดลองนะคะ ก็เห็นชัดเลยว่าสัญญาณหลังกรองนิ่งขึ้นมาก อยู่ที่ประมาณ 195 RPM และเหมาะที่จะใช้เป็น feedback ในระบบควบคุมค่ะ
ก่อนจะไปออกแบบตัวควบคุม PI เราต้องรู้พฤติกรรมของมอเตอร์เราก่อน ซึ่งเราหาได้จากการตอบสนองต่อสัญญาณสเต็ป โดยเริ่มจากความเร็วรอบศูนย์แล้วให้มอเตอร์หมุนจนถึงสภาวะคงตัวที่ 195 rpm จุดสำคัญคือที่ความเร็ว 63.2% ของค่าสุดท้าย ซึ่งเป็นค่า time constant จากกราฟเราดูเวลาที่ความเร็วณ 123.24 rpm แล้วนำมาหักกับเวลาที่กราฟเริ่มขยับขึ้น ซึ่งเป็นเวลา 1.01 วินาที และเวลาที่ถึง 123.24 rpm คือ 1.178 วินาที ดังนั้น tau ของเราจะได้ 0.168 วินาที เราจึงได้ transfer function ของมอเตอร์ว่า GS เท่ากับ 195 ส่วน 0.168 S บวก 1 เมื่อได้ transfer function แล้ว เรากำหนดเงื่อนไขการตอบสนองของระบบดังนี้ TS น้อยกว่า 1 วินาที TP น้อยกว่า 0.5 วินาที และเปอร์เซ็นต์ overshoot น้อยกว่า 20% จากเงื่อนไขเหล่านี้เราวิเคราะห์หาตำแหน่ง pole ที่เหมาะสมได้คือ s เท่ากับ -6 บวก -8j และใช้วิธีวาง pole เพื่อคำนวณ Kp และ Ki ตามทฤษฎีจะได้ว่า Kp เท่ากับ 0.0052 และ Ki เท่ากับ 0.0864
สำหรับค่า KI นะคะ ถึงแม้ว่าทฤษฎีจะให้ค่า KI มาค่อนข้างสูง เช่น 0.0864 แต่ในระบบแล้ว ค่า KI มักจะต้องลดลงค่ะ เพราะ Integrator มีหน้าที่จำกัด Error สะสม ถ้า KI สูงเกินไปจะทำให้ระบบตอบสนองไวจนเกิด Overshoot หรืออาการสั่นค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการทดลองปรับค่า KI หลายค่า พบว่า KI เท่ากับ 0.36 ทำงานได้ดีที่สุดค่ะ สามารถลด Error ได้ดี และตอบสนองเร็วไม่เกิด Overshoot เกินเกณฑ์ที่เรากำหนด สรุปโดยรวมนะคะ ระบบของเราเริ่มจากการวัดความเร็วด้วยบล็อก Integrate และการแปลงหน่วยได้อย่างถูกต้อง ใช้ Low Pass Filter ทำให้ค่าความเร็วเรียบและเสถียรนำไปสร้าง Transfer Function ที่แทนพฤติกรรมมอเตอร์ได้ดี และสุดท้ายนะคะ ใช้ Transfer Function นี้ช่วยหาค่าควบคุมของตัว PI ให้เหมาะสม ทั้งตามทฤษฎีและการทดลองจริง ทำให้ระบบสามารถควบคุมความเร็วของมอเตอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
การปรับจูน PID สำหรับมอเตอร์นะครับ ระบบนี้คือการควบคุมตำแหน่งของมอเตอร์ไปให้หยุดนิ่งณตำแหน่งที่สั่งการ โดยไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนครับ เราใช้การควบคุมแบบวงเปิดบน Simulink โดยมี Arduino เป็นหน่วยประมวลผลหลักนะครับ หลักการการทำงานนะครับ Feedback นะครับ ระบบวัดตำแหน่ง Actual จาก Encoder และแปลงเป็นองศาครับ Control นำตำแหน่ง Reference ลบตำแหน่ง Actual ได้ค่า Error เข้าสู่ PID Controller ครับ จากนั้น PID สร้างคำสั่ง Design RPM ซึ่งถูกแปลงเป็น PWM และทิศทางเพื่อขับมอเตอร์ครับ ผลจากการปรับนะครับ หลังจากการทดลองปรับค่าหลายครั้ง เพื่อหาจุดสมดุลที่ noise ไม่ถูกขยาย และ Error ถูกกำจัดหมด เราจะได้ค่า PID ที่ดีที่สุดดังนี้นะครับ Parameter P นะครับ ค่าที่ได้ 2.0 นะครับ ควบคุมความเร็วและ Overshoot ใช้ค่าต่ำเพื่อลดความก้าวร้าวนะครับ Parameter I นะครับ ค่าที่ได้ 0.1 กำจัด Steady State Error ใช้ค่าต่ำมากเพื่อป้องกันอาการ Shaping ที่นานเกินไป Parameter D ค่าที่ได้ 0.05 สร้าง Damping ใช้ค่าต่ำที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงการขยายสัญญาณรบกวนครับ